เอาพอเหลืองๆเออใช่
พอเหลืองๆพอค่ะเพราะว่าไส้มันสุกเรียบร้อยแล้ว
อ่านี่เลยสวย
เห็นค่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
ค่ะสวัสดีค่ะ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอครูตั๊กก็จะเจอเมนูง่ายๆนะคะก็วันนี้ครูตั๊กจะทำปอเปี๊ยะทอดนะคะปอเปี๊ยะทอดก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีนี่ค่ะ หมูสับนะคะหมูสับแล้วก็วุ้นเส้นเห็ดหอมแล้วก็แครอทกระเทียมรากผักชีนะคะแล้วก็กะหล่ำปีเพื่อที่จะหั่นฝอยๆลงไปผัดนะคะ มีเครื่องปรุงนะคะก็มีซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลแล้วก็จะใส่ไอ้น้ำมันหอยนิดนึงประมาณสักช้อนหนึ่งเพื่อที่จะให้มันรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นและน้ำจิ้มไม่มีอะไรมากน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะทอดนะคะก็จะมีนี่ค่ะพริกแดงพริกชี้ฟ้าแดงและชี้ฟ้าเหลือง แล้วก็ถั่ว ตามด้วยนี่นะคะน้ำส้มสายชู กระเทียมดองนะคะน้ำกระเทียมดองแล้วก็ไอ้น้ำตาลทราย3อย่างเพื่อที่จะให้น้ำจิ้มมันมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ตามด้วย ครูตั๊กก็จะโขลกไอ้ถั่วลิสงคั่วเรียบร้อยแล้วเอามาโรยหน้าแล้วก็ตามด้วย ผักชีโรยหน้ามันก็จะหอมอร่อยมากนะคะเรามาดูกันค่ะตอนอื่นนะคะครูตั๊กก็ล้างผักเรียบร้อยครูตั๊กที่จะเอาผักไปแช่ตู้เย็นครูตั๊กก็ ล้างผักด้วย หลายๆน้ำนะคะ 6-7 น้ำแล้วก็แช่ด้วยเบกกิ้งโซดานะคะผักก็จะสดมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปทานกับปอเปี๊ยะทอดนะคะ นี่ค่ะผักคุณตั๊กก็ล้างเรียบร้อยนะคะสดมากแล้วคุณตั๊กก็จะไปแช่ตู้เย็นนะคะเราทานผักสดนะคะเราก็ต้องล้างให้หลายๆน้ำแล้วก็ ให้ผักสะอาดสะอ้านก็ด้วย เบกกิ้งโซดานะคะผักมันก็จะกรอบอร่อยนะคะแช่เบกกิ้งโซดาไว้นะคะล้างหลายๆน้ำนะคะ กระทะร้อนนะคะคุณตั๊กก็ใส่น้ำมันเพื่อที่จะลงเอาหมูลงไปผัดนะคะ น้ำมันร้อนคุณตั๊กก็จะใส่เอากระเทียมลงก่อนนะคะกับ
รากผักชี
มีรากผักชีด้วยค่ะ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ พริกไทยเอานิดนึง พริกไทยเม็ดนะคะ คุณตั๊กทำนิดเดียวแต่ใส่กระเทียมรากผักชีเยอะเลยค่ะมันหอมนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดเครื่องให้หอมนะคะเพราะว่าเครื่องนี่ถ้าปอเปี๊ยะนะคะถ้าเครื่องหอมข้างในอร่อยมันจะอร่อยมากประเภท ครูตั๊กจะผัดให้แบบแห้งๆนะคะไม่ใส่น้ำซุปอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อที่จะไปห่อแล้วก็ไปทอดนะคะ ห่อใส่ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ค่อยปรุง พอหมูสุกแล้วคุณตั๊กจะปรุงนะคะ ปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีน้ำตาล 2 ช้อนชา แล้วซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว2ช้อน ตามด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ 1 ช้อน เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะ เอาเห็ดหอมลงผัดนะคะ เห็ดหอม เห็ดหอมมันหมดพอดีค่ะเลยได้ใส่แค่นี้ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นก็แช่ประมาณ 20 นาทีนะ แล้วก็ตัดนะคะ ปอเปี๊ยะจะอร่อยมันอยู่ที่ไส้นะคะ ไส้ของมันนี่แหละค่ะง่ายๆพอวุ้นเส้น สุกได้ที่แล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่ผักนะคะ ใส่แครอท แล้วก็ใส่ กะหล่ำปีนะคะ นี่ค่ะ นี่มันก็จะแห้งนะคะ แล้วเวลาห่อเราก็จะห่อง่ายแล้วก็ หอมเลยค่ะเนี่ย ผัดไส้ให้สุกเลยนะคะ ไส้ก็จะสุกแล้วนะคะ ไส้คุณตั๊กก็จะเร่งไฟเพื่อที่จะให้มันหอมขึ้นนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะที่ตึง ไส้คุณตั๊กสุกเรียบร้อยเลยนะคะไส้ปอเปี๊ยะคุณตั๊กก็จะตักใส่ ไปพักไว้ให้มันเย็นแล้วก็จะไปห่อนะคะ คุณตั๊กก็พัก เครื่องที่คุณตั๊กผัดให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะไปห่อแล้วไปทอดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นหลังจากนี้เย็นแล้วคุณตั๊กจะไปทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไอ้ปอเปี๊ยะนะคะ ทอดนะคะ ปอเปี๊ยะหมายถึงว่าน้ำจิ้มมันอยู่ที่น้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มจะปอเปี๊ยะจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่น้ำจิ้มด้วยนะคะ โอเคค่ะคุณตั๊กจะขนาดรอไส้มันเย็นนะ คุณตั๊กจะมาทำน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ พริกแดงชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ นี่ค่ะ คุณตั๊กก็จะเอาเม็ดมันออกนะคะ เอาเม็ดออกเอาแต่เปลือกมันนะคะ ไปโขลกนะคะ คุณตั๊กขอโขลกพริกก่อนค่ะ พริกมันจะแล่นใบป่ะนะแล่นอะไรนะ ยังไม่ละเอียด ผสมแป้งมันด้วยนะคะเพื่อที่จะให้น้ำมันเหนียวนะคะใส่แป้งมันหน่อยนึงค่ะน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ผสมด้วยน้ำเปล่านะคะ
เตรียมไว้
เตรียมไว้นะคะ ก่อนอื่นคุณตั๊กจะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆก่อน น้ำกระเทียมดอง ตามด้วยน้ำตาลนะคะ 3 4 ช้อนนะคะน้ำตาล4 ช้อน แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะไฟอ่อนๆก่อนนะ 2เอาเปรี้ยวๆนะ2 ช้อนครึ่งนะคะ คนเข้าด้วยกันนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ คนให้มันเข้ากันให้มันหอมก่อนนะคะ ค่อยเอาพริกลงค่ะ ลองชิมดูดิว่ารสชาติมันใช้ได้ไหม เปรี้ยวมันหวานหรือยังชิมดูก่อน ก็จะใส่พริกนะคะ โอเคเลยได้แล้ว คุณตั๊กก็จะใส่พริกที่โขลกไปเมื่อกี้นี้นะคะโขลกเมื่อกี้นะคะ พริกชี้ฟ้าแดง ใครไม่อยากทำน้ำจิ้มก็สามารถเอาน้ำจิ้มอะไรนะจิ้มบ๊วยก็ได้นะคะ แต่ทำน้ำจิ้มอันนี้มันจะอร่อยนะคะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ น้ำจิ้มคุณตั๊กก็ เปรี้ยวหวานเค็มได้บ้างแล้วนะคะ แป้งมันนะคะ ให้มันเหนียวหน่อย สีสวยเลยค่ะ
แต่พี่โดชอบน้ำจิ้มบ๊วยก็มีใส่ขวดไว้ให้
ก็ให้น้ำจิ้มบ๊วยพี่โดโด้
อ๋อ เพราะอันนี้มันจะมีรสเผ็ดไง มีของเด็กของผู้ใหญ่ก็
ไม่เผ็ดมากหรอกเพราะว่า
ถ้าเด็กก็เป็นน้ำจิ้มบ๊วย
พี่โดโด้ก็จะชอบอยู่ แต่คุณตั๊กก็จะใส่ถั่วลิสงนะคะ
อืม จะอร่อย
จะอร่อยค่ะ
ต่างจากอันนั้นตรงนี้แหละที่มีถั่วลิสงนี่แหละ
คุณตั๊กก็จะมาโขลกถั่วโรยหน้าหน่อยนะคะถั่วนี่คั่วเองนะคะ หมดพอดี ถั่วคั่วเองนะคะ
นี่ดีพี่โดแอบกินไปไม่ทันหมดเนี่ย พี่โดแอบมาเปิดกินบ่อย
คุณตั๊กก็จะโรยหน้า นี่ ทางอีสานก็ทำแบบนี้เนี่ย ร้านอีสานร้านเวียดนามอีสานน่ะที่อุดรน่ะ
อ๋อนี่แสดงน้ำจิ้มสูตรเวียดนาม
จุดเวียดนาม ผักชีโรยหน้า ทาแป้งแล้วไม่ได้แต่งหน้า อันนี้ก็น้ำจิ้มของปอเปี๊ยะทอดนะคะของคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากหอมมากเลยค่ะ เพราะว่าถั่วเราคั่วเองนะคะ คุณตั๊กก็จะเตรียมห่อเลยนะคะเอาแป้งออกก่อนค่ะ ตอนนี้คุณตั๊กก็จะมาห่อปอเปี๊ยะเลยนะคะคุณตั๊กใช้ไข่ขาวนะคะในการที่จะแต้มเพื่อที่จะให้ไอ้ปอเปี๊ยะของเรามัน แน่นนะคะ ไข่ขาวนะคะแล้วก็ไส้คุณตั๊กก็เย็นพอประมาณแล้วค่ะคุณตั๊กก็จะห่อนะคะ จะห่อแบบพอดีคำนะคะ กัดกินได้เลยค่ะ
ให้ ให้เพื่อนๆเห็น วิธีหั่นวิธี ม้วนด้วยฮะ อืม
นี่ค่ะ แต้มไข่หน่อย นี่ค่ะโอเคนะคะเนี่ย
อืม
หั่นทอดนะคะแล้วแต่ชอบนะคะว่าจะเอาแบบไหนนะคะเอาใหญ่เอาเล็กค่ะ
อันนี้คุณตั๊กทำช้าๆให้อันนี้ว่าวิธีเอาวางอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่วางเฉลียงนะคะ
แล้วก็ นะครับไส้มา
ไส้มานะคะ วางเฉลียง หอมไส้มากเลยค่ะ จะได้พอดีคำนะคะ
นี่มีตัวอย่างอันแรกอันนี้ อ้วนอ้วนแบบอ้วน
อันแรกอ้วนไป <laughs> อาจารย์บอกว่าอยากต้องการเล็กๆก็เลยเอาเล็กๆค่ะ
มองว่าอย่างนั้นบางทีมัน ไม่กรอบ
เอาน้อยๆจะให้มันกรอบ
มันจะไม่กรอบ
ได้ค่ะจัดไป
อันนั้นไส้เยอะแต่มันพอเสร็จแล้วมันจะไม่ค่อยกรอบ แล้วมีโอกาส ไส้แตก ให้ดูนี่อีกอันนึง นะเห็นไหมมันจะได้หนา
นะคะพอดีคำ
ได้หนานิดนึงพอดีคำด้วย ทอดแล้วมันกรอบด้วย
คุณตั๊กก็จะทอดปอเปี๊ยะได้นะคะคุณตั๊ก
ไหนดูซิห่อเสร็จแล้วเหรอ
ห่อเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ โชว์ที่ห่อก่อน เยอะมากเลยนี่หม
50 ชิ้นเนี่ยประมาณเนี้ย
ดไปประมาณ50เนาะ
คุณตั๊กก็จะใส่น้ำมัน
แต่เราคงกินไม่หมดนะวันนี้นะ เก็บได้เนาะ
เก็บได้ห่อแล้วก็เก็บใส่กล่องได้แล้วค่อยมาทอดเวลาเราอยากจะทานแล้วก็เอามาทอดนะคะ
เอามาทอดได้ เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาได้ไหม
ได้ค่ะช่องธรรมดานี่แหละ
ห่อขนาดกำลังดีเลยน่ากินน่ากินครับ
ใส่น้ำมันอีกนิดนึง
ใส่ไปเลยฆ่าควายอย่าเสียดายพริก ทอดปอเปี๊ยะอย่าเสียดายน้ำมัน สองสาม
น้ำมันคุณตั๊กก็ตั้งร้อนแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะเอาปอเปี๊ยะลงทอดนะคะ
เรียกว่าปานกลางใช่ไหมร้อนแบบ
ไฟปานกลางตอนนี้
ใช่พอไปฟู่มากเดี๋ยวแตก
ตอนแรกก็ไฟร้อนนะคะตอนนี้ก็จะไฟปานกลาง
สี่ชิ้นนี่ ทดลอง
ไม่ใช่ทดลองทอดเลยค่ะ
แต่ แค่แป้งเหลืองใช่ไหมไส้มันสุกแล้วนี่ใช่ไหม
ไส้มันสุกแล้ว
ต้องให้มันจมใช่ไหม แป๊บเดียวทอดไม่นาน
ทอดไม่นานค่ะ
ผมกับพี่โดชอบมากเลยบางทีไปกิน ร้านติ่มซำอ่ะ สั่งมาแย่งกันกิน แต่เขาชิ้นเล็กกว่านี้ด้วยนะเหมือนกับ เขาก็ใช้แป้งประมาณนี้แต่ว่าเหมือนกับเขาห่อจนมันแน่นอ่ะห่อจนมันแน่น ก็เลยไส้ข้างในนิดเดียวเองแป้งมันจะหนา หมายถึงว่า มันจะพันแป้งหนา แล้วก็ท่อนมันจะ
นี่เราแค่อันเดียว
ไม่อ้วนเท่าเรา แต่นี่แหละกำลังดี ขอพอเหลืองๆใช่
พอเหลืองๆพอค่ะ เพราะว่าไส้มันสุกเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าพอเอาขึ้นผมว่า
มันก็จะเหลืองมากขึ้น
ไส้ข้างในอ่ะมันอมความร้อนแล้วมันจะทอดตัวมันเองอยู่อีกพักนึงอ่ะ บางทีเราขึ้นมาพอดีหันมาอีกทีอ้าวทำไมมันดำ นี่เลยสวย
เหลืองค่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ แต่แป้งของที่นี่ซื้อมาเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้เนาะเขาจะไม่ค่อย โอ้โหสีสวยงามสวยงามสวยงาม
สวย
ไม่ต้องกลัวข้างในไม่สุกเพราะว่าสุกแล้ว
สุกแล้ว
กะว่ากินคนละกี่ชิ้นเนี่ย
มี50ชิ้นเนี่ย
กินคนละ10ชิ้นก็30ชิ้น พี่โร่ถึงแน่10ชิ้น แต่เรามีผักมีอะไรด้วยเอ้ยวันนี้คุณตั๊กจัดผักน่ากินด้วย ที่เราไปกินเขาจัดแบบที่คุณกินแต่เขาเอาน้ำแข็งไว้ข้างล่างใช่ไหมเอาน้ำแข็งไว้ข้างล่างมันก็เย็น แปลว่าคนห่อเนี่ยห่อเก่งนะไม่แตก
ไม่แตกเลย
ถ้าห่อไม่เป็นมันจะ
มันจะแตก
ดีดมันจะคลี่คลายตัวออกมาแตก
นี่ค่ะไม่แตกเลยค่ะรับประกันกรอบแน่นอนค่ะ
สีสันสวยงาม ตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่องสีสันสวยงามอร่างฉาก FC เราไปทำทานนะคะทำง่ายๆเอง
โดรู้ไหมว่าเราทำอะไร
รู้คุณแม่ปอเปี๊ยะทอด
โดครับโด
เดี๋ยวมันเย็นก่อน <laughs> ให้มันเดโดเป็นนักชิม
ให้เดินมา ให้เดินมาดู โดครับ โดมาดูสิแม่ทำอะไร โดครับมาดูสิ โดมาดูสิ เป็นไงคนฉีดวัคซีนมาได้3 วัน
วัคซีน
โดอะไรแม่ทำอะไร
ปอเปี๊ยะทอด
ชอบไหม
ชอบครับ
เดี๋ยวค่อยชิมนะเดี๋ยวมันร้อนอยู่เดี๋ยวไปเตรียมจัดโต๊ะไปเตรียมจัดโต๊ะ
ปอเปี๊ยะทอดกรอบคุณตั๊กก็ปอเปี๊ยะทอดคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ FC ง่ายๆนะคะ ทำทานที่บ้านเรานะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปทานกันนะคะ อยากทานอาหารอร่อยต้องลงมือทำเองค่ะ เจอคุณตั๊กก็ต้องเจออาหารที่อร่อยๆนะคะ
ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับพี่โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
แล้วยังกูตักยังแถมอะไรมาอีกเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ตำซั่ว
ตำซั่วเส้นขนมจีนใส่
ค่ะ
ตำซั่วปลาร้า นี่ฮะแล้วก็น้ำจิ้มของเรา ใส่ถั่วเรียบร้อยนี่กินกันให้เต็มที่เลยอย่างหลังจากไปแย่งกันทาน ตามร้าน ได้มาไม่กี่ชิ้นก็แย่งกันกินสั่ง2จาน3จาน แล้วก็ผักเดี๋ยววันนี้กินผักให้เต็มที่ฮะ รับประทานกันเลยครับเพื่อนๆครับนี่น่าทานมากเลยเห็นไหมคุณ
กรอบมาก
ตอนเราขึ้นมันเหมือนขาวๆใช่ไหมตอนนี้พอดีเลย แล้วพอวางเย็นปุ๊บกรอบ
คุณตั๊กจะทานเลย
ใช่มาทานมือกันดีกว่า
กรอบค่ะ
เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มครูตั๊กก่อน น้ำจิ้มเข้มข้นของครูตั๊ก คลุกเอาถั่วลงไป โดจะลองน้ำจิ้มแม่ไหมคุณเอาน้ำจิ้มอันนี้ให้โดโด้ลองกินได้เห็นมองๆอยู่ เสียง
เอาละ เฮ้ยเพิ่ง ตอนนี้จิ้มนิดเดียวลูก อ่ะกรอบๆนะ
มาผัก ดึงผัก ผมชอบเลยครับดึงมาเป็นต้นเลย
แม่เลยกินส้มตำ ตำซั่วนะคะอร่อยมาก FC เป็นไง เปิดร้านได้เปล่า
อร่อย
เปิดร้านได้ไหมได้ใช่ไหม
ถือผักกินเป็นต้นเลยฮะ ส้มตำเป็นไง ตำเอง
FC มาทานด้วยกันนะคะตำซั่วอร่อยมากมากเลยแซ่บหลาย
กินแบบเวียดนามก็ได้นะ
อืม
กินแบบไทยกินแบบเวียดนาม กินแบบเวียดนามหรือแบบเกาหลีเขาจะเอามาห่อผัก
อืม
โดลองกินอย่างนี้ไหมคุณลองปั้นแล้วก็เอาใส่ปากโดโด้เลย
พี่โดตักเลยลูกเอาเลย
ผมจะลองปั้น
พี่โดเอาเลย
จะให้โดโด้กินผัก
กรอบๆเนี่ยเอาเลย
นี่
อืม
ห่อ
เดี๋ยวก่อนแม่ให้ อันนี้
เอาน้ำจิ้มหยอด
มานี่แม่
จะ หลอกให้กินผักหน่อย หลอกให้กินผัก แม่ป้อนจะได้ผัก
พี่โดอ่ะ
ได้กินผักด้วย
อืม
ตอนนี้เริ่มที่ผักกาดหอมก่อนฮะมันไม่มีกลิ่นรุนแรง อร่อย เพื่อนๆทำไม่ยากนะฮะ เนี่ย
อร่อยนะแซ่บมา
ทำในครอบครัวช่วยกัน ม้วนช่วยกัน ห่อปอเปี๊ยะ
ช่วยเหรอ
นะ หลังกล้อง เพื่อนๆเห็นครูตั๊กในกล้องอ่ะ พอกดปิดกล้องปุ๊บ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาจริงนะ เอาจริงนะแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไป พอวางกล้องแล้ว
เดี๋ยวแม่ทำให้
นี่ฮะสะระแหน่สะระแหน่สะระแหน่ผมเดินหาในตลาดมันไม่ค่อยสวย เขาว่าสะระแหน่มันปลูกยากนะเอาผักมาเต็ม
โอ้ยปลูกไหนปลูกง่ายเสียบแป๊บๆก็ใส่ตะกร้าก็ปลูกแล้ว
แล้ว
ก็ปลูกได้แล้ว น้ำจิ้มเราทำเองอร่อยเนาะพูดถึงเนี่ย กรอบ
สะระแหน่ใบมะเล็ก กินมันทั้งต้นเลย พอเพื่อนๆถามอัปเดตเป็นไงโดโด้วันนี้วันที่เท่าไหร่ฉีดวัคซีนมาเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่3ค่ะ
วันที่3
ไม่เป็นไรเลย
เป็นไรไหม
พี่ด้วยครับอันนี้กันดีกว่าน้ำจิ้มนี่ผสมด้วยลูก
เมื่อวานก็ออกกำลังกาย
น้ำจิ้มนี่อร่อย ลองดู
วันนี้วันอะไรนะเราใส่เสื้อแดงกันเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้มันศาสตร์จีนนะคะ
มันศาสตร์จีน
ก็ต้องใส่เสื้อแดงเฮงๆรวยอะไรนะ
รับโชค
รวยๆเฮงๆรับโชคค่ะ
นี่ใช่ไหมเจ้าอ้วนที่ปั้นอันแรกเนี่ยเจอแล้ว
ให้พี่โด
แต่ก็โอเคนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยขาดทุน ที่คุณบอกว่าเปิดร้านได้ไหม คือถ้าทำอย่างเราเนี่ยขาดทุนนะ แต่ว่าที่ผมไปกินน่ะ เขาจะเล็กกว่านี้อีกอะ หมายถึงว่าเขาจะผอมกว่านี้อะเขาจะมัดเขาจะ ใส่ ให้แป้งมันนั่นมันจะได้กรอบๆมันจะได้ไม่หายกรอบช้า
อ่ะพี่โดอ่ะแม่ป้อนเอาเนี้ยผักมั่ง เห็นไหม กินผักแล้วลูกจะได้เก่งๆผักกุตักล้าง6-7น้ำแล้วแช่ด้วย เบกกิ้งโซดานะคะ กรอบ
ก็เพื่อนๆครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ แนะนำนะฮะ ไม่ได้ทานแต่กับข้าวแล้วก็มีขนมอะไรต่างๆเชื่อว่าทุกวันนี้ เพื่อนๆอยากกินก็คงไม่มีที่ซื้อกินเพราะว่ามันปิดนะโดยเฉพาะในกรุงเทพอะ ร้านห้างอะไรปิดแล้วก็สั่งมา ก็ไม่อร่อยไงมันไม่กรอบไงต้องทอดกินอย่างนี้
ไม่รู้ มันไม่กรอบ ต้องทอด
ก็มีเห็นที่เขาห่อไว้ ห่อไว้ใช่ไหมตามห้างห่อไว้แล้วมาทอดเอง
นี่กรอบมากนะคะ
มันก็เคยซื้อมาทานแล้วมันไม่อร่อยเท่า
พี่โดครับแต่แม่ห่อผักกาดให้นะครับ
อืม
ผักกาดหอมให้ลูกจะได้เก่งๆ
อืม อืม
แม่ห่อให้นะครับ เอาน้ำจิ้มของแม่ฝีมือแม่ทำดีกว่าเนาะ มันอร่อยนะฝีมือแม่ทำอร่อย เป็นน้ำจิ้มถั่วด้วยนะ พี่โดทานผักได้หลายอย่างครับกินเลยลูก
ให้ทานผักด้วย
เก่งลูก อร่อยไหมแม่ทำอร่อยไหมครับ
เสริมภูมิคุ้มกัน
เก่งนี่ว่าแม่ขอดื่มน้ำหน่อยนี่ น้ำแดง
โอ้ยไม่ได้ชิมส้มตำครูตั๊กเลย นี่ก็แบบ ปลาร้าที่บ้านก็ส่งมาไม่ได้เนาะก็ใช้ปลาร้าพัชไลท์
เราเอาจานกัน
เครื่องอาจจะครบบ้างไม่ครบบ้างนะฮะก็ เอาตามที่มีในตู้เย็นน่ะ มีปลาร้า มีมะนาว มีปลาร้ามีมะนาวก็โอเคแล้วล่ะ จะเป็นแครอทจะเป็น
พุทราต้องมีติดบ้าน
มะละกอ ใช่
ต้องมีติดบ้านนะคะ หาพี่โดครับกินผักด้วยลูก
มันก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้มาเชิญชวนทำอาหารว่าง หรือจะกินเล่นจะกินอิ่มกินกับผักเยอะๆก็อิ่ม
ค่ะสำหรับคลิปปอเปี๊ยะทอดนะคะคุณตั๊กก็จะทานเผื่อแล้ว FC อยากจะทำทานนะง่ายมากนะคะเอาไปทำทานนะคะง่ายๆนะคะ แป้งกรอบมากอร่อยแล้วก็คุณตั๊กจะทานเผื่อนะคะเจอครูตั๊กก็จะเจอเมนูง่ายๆนะคะค่ะ เป็นอาหารทานเล่นในกันครอบครัวนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามเมนูครูตั๊กค่ะ
ครับ
ค่ะครูตั๊กทานเผื่อนะคะ
ถ้าชอบอย่าลืม กด Subscribe โด
อย่าลืม
ให้
กดอะไร
กดไลค์ กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้น้อง
ให้น้อง
ด้วยหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
าย
ย
ย
แก๊งเสื้อแดง <laughs> วันนี้ศาสตร์จีน
อร่อย